สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศรอบๆของมอเสม็ดนะครับผม นี่ดูจะเป็นคาสิโนครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นคาสิโนนะครับ ก็บรรยากาศเช้าๆ ตรงนี้ครับก็จะคึกคักนะครับ ไป เรามาเข้าไปเลย ดูครับ ดูครับ ดูเป็นว่างครับ สวยมากครับ จะเป็นสวย เป็นภูเขาแล้วก็มีหมอกครับเช้าๆนะครับ เราก็จะลงไปดูครับ วันนี้เราขี่รถพ่วงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางรถพ่วงกันครับว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ นะครับ เรามาดูเส้นทางบรรยากาศรอบๆของประเทศกัมพูชานะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่บนรถพ่วงนะครับผม เรามาดูบรรยากาศเส้นทางนะครับ เราต้องมาขับรถฝั่งขวานะครับ ขับฝั่งซ้ายไม่ได้นะครับ เพราะว่าประเทศเขาจะขับฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีเส้นทางต่างๆครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนประเทศกัมพูชาครับ ครับผม ก็จะมีปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกอะไรเหมือนบ้านเราครับผม แต่ว่าจะดินทางก็จะเป็นแดงๆนะครับผม ดินแดงทั้งเกือบทั้งหมดนะครับ เพราะพื้นที่ภูมิประเทศของเขาจะเป็นคนละอย่างของเรานะครับ ครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกครับ ชาวนาก็จะไถนาทำนากันนะครับผม นี่ครับ ก็มันจะมีข้าวนะ ปลูกข้าวก็จะไม่ค่อยมีน้ำนะครับ ชาวบ้านก็จะบอกว่าฝนตกเยอะครับ แต่น้ำไม่ค่อยมีครับผม เดี๋ยวเส้นทางครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมเส้นทางต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับผม ครับ นี่ครับ สวัสดีครับ ต่อครับ ต่อครับ ก็จะเป็นทางแบบนี้ครับ อันนี้ก็ทางรัฐบาลเขมรครับกำลังจะทำถนนใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ปกติก็จะไม่ค่อย มันจะหนักกว่านี้ครับผม วันนี้ก็ได้เทถนนเพิ่มเติมมาครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นระยะระยะให้ดูให้ทราบนะครับผม ที่เขมรเป็นยังไงนะครับผม ก็นี่ครับ ก็ยังไม่เสร็จเลยครับถนนครับ ถนนพังแล้วครับ เพิ่งเอาหินมาลงครับ ถนนพังแล้วครับ ครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม นะครับ มาเราเดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้ก็ถึงทางลูกรังแล้วครับผม ก็จะมีรถไถครับ รถตุ๊กๆ เอ้ย ไม่ใช่รถตุ๊กๆ รถไถครับ รถไถเดินตามครับ จะมีชาวไร่ชาวนาครับผม ก็ที่นี่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะปลูกข้าวให้วัวกินกันนะครับ ครับ วัวก็จะกินหญ้าเลยครับ ไม่กินต้นข้าวเลยครับผม สุดยอดมากครับ ตรงนี้ครับ ครับ หมู่บ้านก็จะไม่มีถนนลาดยางนะครับ ก็จะเป็นถนนแดงครับ ฝุ่นเข้าบ้านก็ชินแล้วครับ ชาวบ้านครับ ก็จะมอง ชาวบ้านก็จะนั่งดูครับ นั่งดูกับฝุ่นนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นรถของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผม ขนดินครับ แบกกระห้อครับ ที่นี่ก็ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็ที่น่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอหรืออะไรสักอย่างนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลครับผม มีป้ายพยาบาล น่าจะใช่ครับ อนามัยประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ศาลาประจำหมู่บ้านครับผม นะครับ น้ำท่วมนะครับ หมู่บ้านนี้น้ำท่วมนะครับผม ครับ ก็เนี่ยบรรยากาศประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผม ร้านค้าก็จะมีขายโต๊ะครับ นี่ครับ ก็ความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่ก็จะเป็นอยู่แบบวิถีชีวิตชาวบ้านครับผม ก็จะมีบางบ้านก็จะมีเกวียนครับผม เกวียน ครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับผม แล้วก็เดินกันต่อไปนะครับ ทางแบบนี้ครับ ก็ทางแบบนี้ก็จะออกไปอีกสักระยะหนึ่งครับ ประมาณสัก 20 ถึง 30 โลครับผม ทางจะยาวต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะพี่
สาม สอง หนึ่ง